ผมบอกเลยผมมาคลุกคลีอยู่กับอาจารย์ลักษณ์เนี่ยมา นานมากเลยนะ เป็นนานจริงๆหลายสิบปีแล้วนะอาจารย์แกก็น่ารักกับผมมาตลอดนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมบอกเลยผมจะไม่ไปกับอาจารย์ลักษณ์ไม่ทำกับอาจารย์ลักษณ์อีกแล้วในชีวิตของผมคือ
ขึ้นเครื่องบิน
ผมจะไม่ขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์ลักษณ์อีกแล้ว มันเป็นตำนานในชีวิตผมมากอาจารย์ผมถือเป็นหนึ่งในตำนานในชีวิตผมเลยหลอนดิอาจารย์
<laughs> หลอนเลยใช่ไหม ก็ดวงอาจารย์เป็นดวงที่จะเป็นหนึ่งถ้ามีดวงแบบคนแบบอาจารย์เนี่ยถ้าเกินครึ่งลำเครื่องบินตก
ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ ผมอ่ะขึ้นเครื่องบิน ไปต่างจังหวัดกับอาจารย์รัก ไปทำบุญไปอะไรกันถ่ายรายการทำบุญกันปรากฏว่าผมขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์นักนั่งซ้ายมือผม แล้วนั่งติดกับหน้าต่างผมนั่งตรงกลางมีคนตรงเนี้ยนั่งขั้นผมไม่รู้เป็นใครแล้วก็เป็นแองจี้ของโพลีพลัสนั่งอยู่ตรงนู้น ผมก็นั่งอยู่อย่างนี้เครื่องบินขึ้นไปปุ๊บ ตกหลุมอากาศปุ๊บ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 ผมหันไปทางขวาผมเห็นแองจี้จับพระแบบนี้แล้วก็ อย่างนี้ผมก็เอาแล้วไงผมก็ใจเสียผมก็อ่ะไม่เป็นไรผมก็ไม่กลัวหันกลับมาทางซ้าย อาจารย์รักราชสีห์ หมอดูชื่อดังติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่งกับพระ แล้ว ผมก็อาจารย์อาจารย์อาจารย์ทำอะไร อ๋อหนุ่มไม่มีอะไรหนุ่มผมจะบอกหนุ่มว่าผมเป็นคนมีดวงตายโหงที่เครื่องบิน
<laughs> ถ้ามีอะไรฝากด้วยนะหนุ่มนะ
แล้วบอกผมแบบเนี้ยแล้วทุกคนก็นั่งจับพระอย่างเงี้ยคิดดูดิผมความรู้สึกผมเป็นยังไง แล้วอาจารย์มาพูดแบบนี้กับผมอีกบอกหนุ่มถ้าเกิดมีคนดวงอย่างผมเนี่ยอยู่บนเครื่องบินเกินครึ่งลำนะเครื่องบินตก
ถูกต้อง
อาจารย์พูดคำนี้เลย
เพราะดวงผม
แล้วพูดบนเครื่องบินแล้วเครื่องบินกำลังบินแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอ้าวตายหาแล้วดวงคนอื่นนะดวงคนอื่นเหมือนอาจารย์วันนี้หรือเปล่าวะผมจะทำยังไง
<laughs> เออเหรอลืมไปว่ะน่าไม่น่าบอกหนุ่มเลยเนี่ย
อาจารย์ผมกลัวมากนะวันนั้นนะแต่ผมก็แบบข่มใจเลยอย่างเงี้ย
ไปกันไหม
ไม่เอาแล้วผมไม่เอาผมไม่ขึ้นเครื่องอาจารย์ผมกลัวอาจารย์ไม่กลัวอาจารย์ให้ผมเปิดแบบนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเวลาคนเขาเห็นอาจารย์รักขึ้นเครื่องบินทำไง เขาไม่ขึ้นด้วยนะ
ก็หนุ่มเป็นคน เอาเหอะ ถ้าอาจารย์จะตายอาจารย์ตายไปแล้วนะอาจารย์ผ่านจุดตายนั้นไปแล้วนะผู้คุณไม่ต้องกังวลเห็นอาจารย์ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะถ้าเราไปก็ไปดีกันนะ
นี่ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ